เธอที่เกิดเป็นไทยไม่เป็นทาสใครและมีน้ำใจล้นปริ่มทั่วโลกกล่าวขานพลานามให้ว่า ใ,ใจเสือได้ชื่อว่าภัยร้อนมาจักนายจากไทยไม่เคยมว่วงห้ามข้ามเขตข้ามองถินน้ำคุณมาพึ่งใบบุญ ใจเ่อเข้าถือแต่โบราณการแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของทันมันในระคุณคนไทยรักชาติและศาสนาธอดองเจ้าฟ้าผู้ทรงเตรียมเนื้อนาบุญ เคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุกพยามใจบุญอย่างยิ่งที่เสมอโอเคนะครับเมมนี้นะครับเพื่อ าการฟังดังในระยะค่อนข้างไกลเลยนะครับทั้งหมดมีทั้งหมด3เมมนะครับเมมที่2นะครับก็จะเป็นเมมเฉพาะตัวแผงประตูนะครับแล้วก็เมมที่1ก็จะเป็นเมมมาตรฐานนะครับ